สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมมีรถตู้พรีเมียมเป็น VIP เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็น VIP แท้นะครับ จากโรงงานนะครับ นั่นก็คือรุ่น Grand Starex นั่นเองครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ เพราะในตลาดนะครับมีน้อยมากๆนะครับ เพราะราคานะครับตอนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านเลยนะครับ เพราะเขาเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับอ่าซึ่งเวลาเป็นมือสองนี้โหหายากมากๆนะครับ แต่ความต้องการในตลาดนี้เยอะมากเลยนะครับ และวันนี้นะครับเรามีเข้ามาแล้วนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ และมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะด้วยนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai นะครับ Grand Starex นะครับ สองจุดห้า VIP นะครับ มาในปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ และราคานะครับต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับ เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ซื้อสดนะครับ ร้านเราก็ไม่บวกแวตนะครับ ฟรีค่าโอน ของแถมจัดเต็มเช่นเคยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลย กรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยที่ เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆนะครับ เพียงเริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ มาพร้อมด้วยของแถมจัดเต็มเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมพามารีวิวเลยนะครับสำหรับบางท่านนะครับที่ยังไม่เคยเห็นนะครับออปชันฟังก์ชันด้านในนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับกันอย่างละเอียดเลยนะครับ เริ่มด้วยในส่วนของด้านหน้านะครับ คันนี้จะเป็นโฉม Minor Change นะครับ เขาจะได้เป็นกระจังหน้าใหม่นะครับ หรือกระจังหน้าเต็มแบบนี้นะครับ มีกล้องให้รอบคันแบบนี้นะครับ มาพร้อมด้วย cruise control ประตูไฟฟ้าสองฝั่งซ้ายขวามีมาให้ครบถ้วนนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้ด้วยนะครับ มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกและไฟ daylight ด้านล่างนะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ และตัวรถนะครับ คันนี้ก็เป็นสีดำด้วยนะครับ และสีดำสำหรับรถตู้พรีเมียมนะครับ เป็นสีที่ขายดีอันดับต้นๆเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรถสีนี้นะครับ และคันนี้นะครับสีสวยมากๆนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ พร้อมใช้จริงๆนะครับ และสำหรับล้อแม็กนะครับคันนี้นะครับสำหรับรุ่น Grand Starex นะครับเขาจะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแม็กเดิมตรงรุ่นเขาจะเขาจะเป็นซี่ๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นแม็ก two-tone และคันนี้นะครับยังได้ยางใหม่ด้วยเป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับตุ่มยางดอกยางนะครับใช้ต่อได้อีกนะครับปี สอง ปีได้สบายเลยนะครับคันนี้นะครับภายในนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คนะครับนี่คันนี้นะครับมีการอัปเกรดนะครับช่วงล่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนิ่มนวลมากๆเลยนะครับอัปเดตสปริงต่างๆนะครับและสำหรับกระจกมองข้างนะครับคันนี้นะครับสีเดียวตัวรถนะครับไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างและยังมีกล้องนะครับ Smart View สามร้อยหกสิบ องศาจากโรงงานมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับรุ่นท็อปสุดก็มาด้วยประตูไฟฟ้าจากโรงงานนั่นเองนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับภายในจะได้เป็นเบาะ วี พี นะครับหัวหมอนมิกกี้เมาส์ปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับมาพร้อมด้วยม่านรอบคันและยังมีในส่วนของเคาน์เตอร์และจอทีวีด้านกลางตรงนี้นะครับรุ่นท็อปสุดออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับเดี๋ยวค่อยพามารีวิวด้านในกันนะครับดีไซน์ด้านท้ายนะครับเป็นรุ่นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับสำหรับโฉม Minor Change นะครับมีกล้องนะครับมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์กระยะถอยนะครับเป็นรุ่น Grand Starex ตัว วี พี นั่นเองนะครับและเวลาเปิดนะครับเปิดง่ายมากๆเลยนะครับเปิดแค่นี้เลยนะครับภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับทั้งหมดเจ็ดที่นั่งนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับและเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะครับบอดี้ด้านหลังนะครับตะเข็บนะครับเดินตรงนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับไม่มีขานไม่มีงัดแงะนะครับเป็นฝาเดิมจากโรงงานเลยนะครับและร้านไลออนคาร์ของเรารับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเป็นรถบ้านนะครับ มีวัดดูแลนะครับเช็คระยะตามระยะเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai Grand Starex คันนี้นะครับภายในจะเป็นสีโทนดำตัดกับเบาะหนังสีครีมหรือสีเบจนะครับหรูหรามากๆนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทนี่มีแบบนี้นะครับเวลาเสียบนะครับสามารถบิดสตาร์ทได้เลย นี่เสียงเครื่องนิ่มนวลนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล สองจุดห้า ลิตร หรือเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับสีเบจนะครับปีกเบาะยังแน่นยังตึงมากๆนะครับเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับแผงประตูต่างๆนะครับเป็นสีโทนสีเบจนะครับตัดกับมือจับต่างๆนะครับลายไม้นะครับที่ตกแต่งมากับตัวรถนะครับสวยงามมากๆลงตัวมากๆเลยนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับเขาจะเป็นพลาสติกนะครับสีโทนดำนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับหน้าจอนะครับเขาจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับอันนี้เป็นจอเดิมตรงรุ่นมาจากโรงงานนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับระบบอ่าออปชันมีเดียต่างๆนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อ ซี ดี ดี วี ดี นะครับเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับและยังมีในส่วนของกล้องนะครับ Smart View นะครับสามร้อยหกสิบ องศานะครับมีมาให้ครบเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับระบบเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองนะครับมี ยู เอส บี ให้สองตำแหน่ง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Power Outlet ตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับ และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับไมล์เพียง หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงและยังมีในส่วนของระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มีให้ครบเลยรุ่นท็อปสุดนะครับและสำหรับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับนี่เขาจะมีปุ่มควบคุมนะครับเปิดปิดประตูไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาควบคุมจากคนขับตรงนี้ได้อีกหนึ่งตำแหน่งเลยนะครับและคันนี้นะครับคู่มือการใช้งานนะครับ book service ต่างๆนะครับมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานหน้าจอนะครับคู่มือนะครับการใช้งานนะครับของตัวรถนะครับคันนี้นะครับจัดเต็มมากๆคู่มือเยอะมากๆนะครับคู่มือการใช้งานระบบนำทางนะครับประตูไฟฟ้านะครับมีให้ครบและสิ่งที่พลาดไม่ได้นั่นคือ book service นั่นเองนะครับหรือสมุดรับประกันนะครับคันนี้นะครับมีประวัติดูแลนะครับเข้าศูนย์มาทุกระยะเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราให้กล้องดูชัดๆเลยนะครับคันนี้นะครับเขาดูแลถึงจริงๆครับเช็คระยะตามระยะเลยนะครับทุก หนึ่งหมื่น โลนั่นเองนะครับนี่และระยะล่าสุดนะครับนี่ก็เข้าศูนย์ฮุนไดมาเหมือนกันนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นป้ายจากศูนย์ฮุนไดนะครับคันนี้ก็เพิ่งถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะครับลูกค้าออกไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับภาษีพรบนะครับก็ปี หกแปด ต่อให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครได้ไปคันนี้โหต้องบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับพร้อมใช้งานจริงๆนะครับและสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเช่นเดียวนะนะครับก็ต้องบอกว่ารุ่น Grand Starex เนี่ยเป็นรุ่นที่พรีเมียมมากๆนะครับเพราะเขาเป็นนะครับชุดแต่งหรือเบาะเนี่ยก็คือมาจากโรงงานนั่นเองนะครับเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับปรับไฟฟ้านะครับทั้งพนักพิงนะครับพักเท้าตรงนี้ก็เป็นระบบปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่โหภายในหรูหรามากๆนะครับและเขายังมีในส่วนของเคาน์เตอร์มาพร้อมทีวีจอกลางนะครับเขาจะมีเฉพาะในส่วนของรุ่น วี พี เท่านั้นนะครับตัวพรีเมียมนะครับเขาจะไม่มีเคาน์เตอร์จอกลางตรงนี้นะครับนี่เวลาเปิดนะครับเราจะกดจากตรงนี้นะครับนี่เขาจะมีทีวีนะครับจอกลางแบบนี้นะครับขึ้นมานะครับหรูหรามากๆนะครับและเขาจะลิงก์ภาพจากเครื่องเล่นนะครับ Pioneer ตรงนี้นั่นเองนะครับเราสามารถเล่นนะในส่วนของวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับใส่แผ่น ซี ดี นะครับเชื่อมต่อ ยู เอส บี ก็ได้นะครับนี่โหลูกเล่นออปชั่นจัดเต็มหรูหรามากๆนะครับระบบแอร์ก็เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับฮุนไดนะครับต้องบอกว่าระบบแอร์เขาทำมาดีมากๆเลยนะครับระบบไฟต่างๆมีให้ครบนะครับฝ้าเพดานนะครับใสสะอาดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับและโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และสำหรับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับแก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับเดิมๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะครับและในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็ใสสะอาดมากๆนะครับรอย marking รอยแต้มสีนะครับจากโชว์รูมจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับแผ่นสติกเกอร์มอกนะครับรอยแต้มหัวน็อตต่างๆนะครับมีครบทุกจุดเลยนะครับและคันนี้เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล สองจุดห้า ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Minor Change เอ สอง นะครับเขาจะระบุตรงนี้เลยว่า เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านั่นเองนะครับ คันนี้อัตราเร่งดีนะครับ เร็วแรงประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับ อยากได้เป็นตัว Grand Starex นะครับ หรือตัว วี พี นะครับ เป็นป้ายดำแท้จากโรงงานนะครับ หรือรถนะครับรอยหนึ่งหรือประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับ ต้องห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าในตลาดนะครับมีจำนวนน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าตอนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ราคาค่อนข้างสูงเลย สองจุดสี่ ล้านนะครับ คนก็จะออกน้อย แต่เวลาเป็นมือสองนี่โหขายดีมากๆเลยนะครับ คนหาใช้กันเยอะมากๆเลยนะครับ หรือใครที่นะครับกำลังมองหาในส่วนของ เจ็ด ที่นั่งหรือ สิบเอ็ด ที่นั่งตอนนี้ที่ร้านเราก็มีเข้ามาใหม่เยอะมากๆเลยนะครับ มากกว่า สิบ คันเลยนะครับ เข้ามาดูรถจริงที่หน้าร้านได้เลยนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าราคาสุดพิเศษจริงนะครับ จัดให้ในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคาลดลงไปกว่า หนึ่ง ล้านบาทแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดนะครับ ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีค่าโอนของแถมจัดเต็มเช่นเคยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ พิเศษไม่แพ้กัน สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ กรณีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดไปเลย เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ของแถมจัดเต็มเช่นเคย เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับ ฟรีค่าโอนค่าจัดนะครับ น้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่อง มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศแถมฟรีให้หนึ่งปีเต็ม และเรายังมีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร ลูกค้าใช้ต่ออุ่นใจสบายใจเลยว่าได้รถสวยคุณภาพดีนะครับ ของแถมจัดเต็มแน่นอนนะครับ และนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับ หรือคันอื่นที่หน้าร้านนะครับ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองนะครับ เป็นภาษาไทยเลยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเรานะครับ อยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับ อยู่บางบัวทองนนทบุรีนี้เองนะครับ หาง่ายมากๆ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ เข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับ หรือสนใจสามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือทางเว็บไซต์นะครับ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ เรามีแอดมินบริการนะครับ มีทีมงานนะครับ ดูแลปรึกษาเคสกันได้ตลอดเลยนะครับ และนะครับก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถ เราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ลูกค้าจะได้รับรถสวยนะครับ คุณภาพดีสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ